ตลาดสดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ คุณผู้ชมโอ้ปลาตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้ยตัวบักใหญ่งามครับพี่น้องครับนี่เอาไปต้มยำเป็นตาแสบครับ ปลากดกับตัวบักใหญ่คือกันครับพี่น้องครับ สงสัยสิเป็นปลามาจากแม่น้ำซี่บ่ครับแม่ค้า แม่ค้าว่าปลามาจากแม่น้ำซี่ครับ อันตัวนี้ใหญ่ๆนี่ปลาอีหยังแม่ค้าเนี่ย
ปลากบ
นี่ไหม
ปลากบปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนบ่เขาเอิ้นว่าปลาขบบ่ โอ้ปลาขบนะครับเพิ่นว่า ตัวนี้เลยครับอันเดียวกันบ่นี่ตัวนี้
แม่นค่ะ
ชนิดเดียวกัน โอ้ตัวนี้คือสดๆยังดิ้นอยู่เลยครับนี่ปลาหากล้วยบ่ โอ้มันคือสดแต่คนได้มาจังใดนี่ ยังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่เลย หาในแม่น้ำซี่คือกันบ่ครับเนี่ย ยังสดๆอยู่เลยครับพี่น้องนี่สังเกตเบิ่งนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ครับยังสดยังสดอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ปลากดปลาเนื้ออ่อน นี่ตะบักเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นว่าปลาขบนะครับคุณผู้ชมมันอยู่ในแม่น้ำซี่บ่ครับปลาตัวนี้ น่าสนใจแห้งครับพี่น้องครับ ตลาดสดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาเบิ่งนี่ก็ล่องมาเด้อครับเด้อตลาดนี่ ปลาหลายนะครับ เพราะว่าอำเภอนี่ ติดกับแม่น้ำซี่เด้อครับพี่น้องครับอำเภอนี่ติดแม่น้ำชีเลย นี่ครับโอ้น่าสนใจแห้งครับพี่น้องเอาไปต้มยำเป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับนี่ ตลาดสดของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับคุณผู้ชมครับอ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับ